แก้ว คุณไม่จริงกับคุณไม่เข้าใจนี่ว่าว่าดิ เบอร์โตไอ้โตมันอายไปตีหนึ่งแล้ววันก่อน ใจมึงไม่เม่นไว้เล่าตีลังเบิร์นเม่นไว้เลย
ไม่ได้เม่นเลยกูรอรอบเดือนอยู่ เบอร์โตอันก็ว่าแม่งไว้เปรเตอร์
เออแม่งไว้เลยเบอร์โตใครตีจำกันจำกันเราแม่งไว้เลย แต่ใจมึงไม่แม่งไว้เรา
ในเครื่องก็ความข้อมูลมันเต็ม
ก็แม่งไว้ในซิมนู่นเลย แล้วกี่ซิมล่ะของมึง
ไอ้ลาวซิมได้ล่ะ
ซิมคือผู้ให้ใจบริการให้ใจเครือข่ายแกใช่ไหม ซิมดีแท็กวันตูคอหรือวันตูมูฟมันมีอยู่หลายซิม
อ่ะจุงไงจองเออ
เออแม่งไว้ในซุงจุงนุ่มเลยไหม ซิมมันนะ โตไปไอ้โตก่อนเต้
เออโตกระโจอย่างแม่มรอกเบอร์เปรตไหนลองแรกกูกันนี่
โตไม่โตไอ้แกไม่โตกูแต่งนะโตไม่โต
เออโตกระโจอย่าแจ้งแล้วลมปฏิใจ โตได้เดียว
รุ่นน้อยไอ้แก
ไอ้คนแจ๊ด
มาตึงเร็วเมืองไทย
พี่น้องกูอยู่สหรัฐมันเจอตรงมาจากลาวเนาะอ้าว เดี๋ยวลองแล โล ไม่นี่ก็เว่มันใกล้กูเจ้าแล้วเหรอ ไอ้ไม่ได้แรงดีกู โล ใครนี่โตมาอ่ะ โตเบอร์โตมึงเล็กได้แล้วก็ เออบอกที่คุยโตต่อเดี๋ยว อ่า เอาเบอร์มึงนั่นแหละ เดี๋ยวแล้วนี่ใครนี่มึงไหมนี่ มึงแกไหมมึงโยกแกแกเอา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 ตัวจับให้มึงที คุยแรงกับกูต่อเดี๋ยว
ไอ้ร้อยแล้วอ้วน พันพื้แล้ว
อ่าลาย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  อ่า ศูนย์แปดเก้าเบอร์มึง จดตาตอง
กูจำได้เลยศูนย์แปดเก้า
ให้ได้เลย ฮะ อ่าอ่าอ่า
ห้าห้า
เดี๋ยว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  กูเล่นกับมันอยู่อ๋อ ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
เออเออสี่เก้าห้าสี่
สี่เก้าห้าสี่เออแต่กูโตเองไม่ปลื้ม มามาตะวันจำอยากร้อย แล้วมึงได้บอกไหมเดียวว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์แล้ว
ไม่
เพราะจะไม่บอกกันแล้ว
ได้เบอร์เลยก็โทรไปตา
เว้ยแกผมรวมกบจริงกูยอมรับเลย แต่กูโตเอง รู้ติดแล้วไหม
อย่ายับกองคุยเนียนจัก
แล้ว เออไม่ต้องแล้วนะแกแล้วไม่ต้องแล้วนะตัว เออกลับมาเลยกลับมาเลยคือบัตรไม่ต้องแล้วแกจะมาคือว่าเราเพราะไม่จ่าย ไอ้กวนปลอมแต่เจ้าเจ้าโดเออคือไม่จ่ายคือ โอ้นี่นี่เบอร์ใครกับนี้เบอร์ใครกับ ตีตีไหนกับนี้ ร้านใกล้ลงอ๋อ ไอ้ร้อยแกก็ร้อยร้อยกันบ้าเลย ร้อยร้านใกล้ลง มันบอกว่ามันดังมาจ้องไอ้จ้องน้อยตัวเดียวไอ้ร้อย แต่มึงใครหอมตัวเดียว
ไม่รู้
ผมบ้าคลั่นเลยบ้าเปรตนี่ก็เลยบ้าเลย
ชาวบ้านครับชาวบ้านครับ ลงมาแล้วกับช่องน้อยกับลงกับ
ใช่ทำลับไปตายเปรตเจ้ากงลงมาแล้ว
ลงมาแล้วกับลง อันรับกันโยเพ่ครับ
ก็กับรับอยู่ตั้งเรื่อง บาจริง นี่กูเตะตำพลือแล้ว คืนนี้พี่น้องมากันมากลมกับปัดมายุด จูหนูเด็กกระรำแล้วก้อยไม่รู้โดก้อย เนี่ยจริงคุณอีสานก็มาคืนนี้ น้อยอ่ะ เขาก็มาอยู่ระโดดลุย กูเล่งปัจจัยสั้นจับ กูปัจจัยสั้นไม่เป็นแต่ปัจจัยตายได้ วันนี้มึงแรงตายแต่กูแปลเป็นอีสานให้เอง เอาลองเลย อ่ากูมาช่วยตื้อที่จำเลย อ่า มึงแรงตายมึงแรงอีสานกูแรงตายเออ มาลองเลยมึงกูแปลเอง อันตัวข้าพเจ้า เป็นเจ้าขึ้นมา ได้พวกคนหนึ่งพวกกระตุ่มจ้ะ พอพวกตุ่มแล้วจ้านต้องเลี้ยงโลกอยู่แต่เพียงคนเดียว อันโตคอย เป็นสาวสำน้อย อยู่มาบ่โดนก็เอาผัว เอาผัวแล้วอยู่บ่ได้ผัวกระทิม ผัวทิมคอย